สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมหมีกี้ Bright Memory Infinite Part ที่ 2 แล้วครับ มาต่อกันเลยฮะเออโอ้โหมาถึงเอาเลยเหรอ เดี๋ยวดิ เอ้าเดี๋ยวนะ อันนี้คือเรากลับมาในยุคเดิมแล้วเหรอ คือ part ที่แล้วเนี่ยเราไปต่างโลกมาแวบหนึ่งนะ <laughs> มันเป็นโลกของยุคจีนโบราณนะฮะ ตอนนี้เรากลับมายุคปกติละ โอเค เฮ้ย ฮึบ โอเค อะไรวะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาเด้ เฮ้ยเราใกล้หลุมดำมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เอส ฮึบ เฮ้ยโอ้โหลืมเก็บของชิบหายนั่นหยกเดี๋ยว ต้องกลับไปเก็บต้องกลับไปเก็บ อ้าว นี่ไง เคตายซะเรียบร้อยอันนี้ต้องเก็บเฮ้ย อันนี้ต้องเก็บนะครับเอาไว้อัปเกรด skill ได้ โอ้ดีนะเห็นพอดี โอเคเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ โอ้โหเอา เกือบ พวกมึงอะไรกันนะกันหนาวเนี่ยเฮ้ย ยิงตะขอโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ไป คาสิ what the hell เอาว่ะ ทำไมพวกตัวพิเศษไม่ใช้ปืนวะ ใช้หมัดบ้างแหละใช้ไอ้กระบองบ้างแหละอะไรวะ
Satellite data confirms the black hole has been generating
อะไร ข้อมูลจากดาวเทียมยืนยันว่าหลุมดำเกิดขึ้น
pulse wave. You may have been teleported by a strong pulse wave.
อะไรขึ้นมาจากไฟฟ้า โอเคโอเคอ๋อโดน teleport
Wake's moving in on General Lin's Vanguard.
โอเคเข้าใจแล้วโจ
Rendezvous with him in the temple just outside.
เดี๋ยว อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด โอเค มันบอกว่าเกิด คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้เราถูก teleport นะฮะก็คือไอ้ที่เราไปเจอไอ้พวกแบบนักรบโบราณอ่ะ อ๋อ มันก็ยังหาอะไรมาเกี่ยวโยงได้อยู่เว้ย อะไรเดี๋ยว ตายซะ โอ้โหดูดิ ขาขาดหัวขาดแขนขาดเฮ้ยระเบิด จากไหนวะ โอ้โห แรงจังอะ โอ้ยรีเลือดได้ปะเนี่ย โอเครีเลือดเต็ม ยังไม่ตายอีกเหรอ เดี๋ยวทำไมผมเดินไม่ได้ ทุกคนโอเคโอเคเมื่อกี้บั๊กเดินไม่ได้เวน เฮ้ยโอ้โหตรงนี้อีกแล้วเดี๋ยวนะตัวนี้ก่อน เปลี่ยนศูนย์ กดหมดแม็กครับผมกดหมดแม็กครับ กระสุนกูเยอะ โอเค อะไร พวกนี้สบายพวกนี้สบาย อันนี้คืออะไรมุดเข้าไป
Message for Bravo.
ชิบหายแล้วถึงบราโว
Let me know if you spot a girl with a ponytail.
แจ้งเราทราบด้วยถ้าคุณพบเห็นผู้หญิง
Roger that. All's clear here.
รับทราบที่นี่เคลียร์แล้วเปลี่ยนนั่นแหละพูดเสร็จก็ตายซะ เฮ้ย เดี๋ยว มีนี่ด้วยเหรอ stealth ด้วยเหรอ กระสุนไฟ อุ้ยเจอแล้วเฮ้ยอันนี้เราก็ได้นี่แล้วดิ ใช่ปะ ได้หมัดแล้วนี่นี่ไง shock punch ขณะวิ่งให้กด F ค้างไว้นะครับแล้วปล่อย F จากนั้นกด F อีกครั้งแล้วกดปล่อยฮะ ทำไมมันใช้ยากจังวะ ก็นะปลดล็อก skill พื้นฐาน ขณะกระโดดกด F เราใช้นี่ก่อนแล้วกัน ปลดล็อก ใช้ไงอ่ะวิ่งกด F ค้างแล้วอ๋อ โอเคมันจะพุ่งไป เข้าใจละเข้าใจละ ตายให้หมดโอเค เดี๋ยวเคลียร์กล่องกัน โดดทางนี้ได้ไหมไม่ได้ กระสุนเยอะจัด เฮ้ยโอ้โหเจออีกอันนึงแล้วทำไมมันเจอง่ายจังวะ <laughs> แป๊บๆเจอ3อันแล้ว โอ้ เดี๋ยวเราใช้ตัวใหญ่ดีกว่า
Shelia, strong electromagnetic pulse
เฉลี่ยขึ้นแบบไฟฟ้าแรงสูงเฮ้ย กำลังจะไม่กี่นาที
transmitting in several minutes.
ตัวไว้พร้อม
Be ready for it.
Roger.
โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยววิ่งไปกด F โอ้ไม่แรงเท่าไหร่วะแต่ก็ใช้ได้อยู่ เฮ้ยติด มันบอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากำลังจะมาอีกครั้ง โอเค อุ้ยตัวใหญ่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  โอเคเคลียร์ก่อน อะไรแล้วอะไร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  แสดงว่าเราจะต้องกลับไปยุคโบราณอีกแล้วเหรอ โอเคมา ตรงนี้แน่เลยอ่ะ นั่นไง เจอใครอ๋อเหมือนเดิม มาดิ อุ๊ยโอ้โหแต่ละบอสเหรอ ก็ไม่นี่หว่า ไอ้พวกนี้ต้องใช้ลูกซองอะไรวะ อะไร เอาปะ ยุคโบราณเขากลิ้งกันอย่างนี้เหรอวะ <laughs> มาครับวะ เฮ้ยจะกลิ้งอะไรกันนักหนา ลองเปลี่ยนกระสุนไฟหน่อยไหม กระสุนไฟ โอ้ย โอ้ยอย่างแรงแรงจังวะ <laughs> อุ้ยอุ้ย โอเค
Shelia, how's the situation?
จีสถานการณ์เป็นไง
Okay?
ทุกอย่างโอเคไหม
No problems here.
ไม่มี ปัญหา
Where's the next target?
เป้าหมายต่อไปล่ะคะ
There's a road just outside the temple,
มีถนนด้าน นอกหลังวิหาร
in the back. Head that way.
ให้มุ่งไปทางนั้นอ่ะ โอเค เดี๋ยวนะเหมือนเราจะเก็บมาได้อีกเยอะเลยนะเนี่ยได้กี่อันอะ เนี่ยได้มา6อันเลยเหรอทำไมมันเยอะจัง ปลดล็อก โอเคต่อไป Light Blade ขั้น2คืออะไรอ่ะ อ๋อก็เหมือนเดิมเหรอ โอเคหมดละ อ๋อแต่มันใช้ที่มันใช้2ใช้3เลยนี่หว่าใช่ใช่ใช่ เอา ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้โห เอ๊ะ ทำไมมันให้ของเยอะจังอ่ะ อย่าบอกนะว่าบอสอ่ะ เดี๋ยวนะ โอเคหมดละไป let's go เอาละสิ ฮะ เดี๋ยว นี่เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Leave me and I'll tell you.
You sound confident.
จักรพรรดิ จักรพรรดิ คุณจักรพรรดิ เอาดิเอาดิ ทวนเจอลูกซองมา <laughs> เออ มึงเคยเจอเปล่ายุคมึงเคยมีเปล่า <laughs> วู้ ยุคมึงเคยมีเปล่าฮะ ยุคมึงไม่มีดิเนี่ย <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไงยุคมึงมีเปล่า <laughs> ไม่มีดิ วู้ อุ้ยมันกันได้ด้วยว่ะ ได้เลยมา โอกาสไม่ได้บนท่านี้ เก็บมันกันได้ไปนู่นนู่น เออ วู้ โอเคเดี๋ยวโอ้แต่เกราะมันหนาจังวะ เคลียร์เกราะ เอาไปไหนแล้ว อะไรพ่อ ปึ๊บ โอ้ย โอ้โหแต่โดนโอ้โหโดนโคตรแรง เดี๋ยวใช้ธรรมดาดีกว่า ไปลงไปลง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวโอ้โหมึงจะเก่งเกินไปแล้ว ไอ้เพื่อนว้าว เอาทำอะไรโอ้ไม่ได้มันเป็นไฟ กระสุนพิเศษมาแล้วได้กระสุนพิเศษ ฮึบ เอาไงดีวะ สวนแม่งเลย <laughs> ไม่โดน ว่ามันดูใช้ยากอ่ะ เดี๋ยว มาเด้มาเด้ มาเด้ อะไรอะไรอะไร อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ย มาเด้ วู้ หลบอย่างเดียวพออ่ะจริงๆอ่ะเกมเนี้ย โอ้ไม่โดนว่ะ มันไม่โดนท่า เหมือนเก่งเหมือนเก่ง เอ้ยนี่ไฟใช้ไม่ได้ ยังไง กระสุนกูเยอะทั้งวันก็ยังไหวเพื่อน ทั้งวันก็ยังไหว เดี๋ยวโอ้ มาดิ นี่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 โอเค โอ้มันต้องชาร์จก่อนนะไอ เนี่ยอะไรวะ ไอสัญลักษณ์บนหลอดเลือดอะ
Don't bother guarding.
เข้ามาวู้ ไม่เท่าไรเพื่อน ไม่เท่าไร ไม่เท่าไร อู้จุดโดนได้ไงวะ ตาย เรียบร้อยพิชาติ เอาว่าไข่วะเนี่ย หมดเวลาได้แล้ว
Meet me at
มาเจอข้าที่วิหาร
1 hour.
อีก1 ชั่วโมง มึงสู้ไม่ ได้แล้วมึงก็หนีอ่ะ
Shelly, there's a hurricane closing in. Evacuate the
มีเฮอริเคนกำลังใกล้เข้า มา
Do I have a secure route?
มีที่ตั้งที่ ปลอดภัยไหมคะ
You should be able to see a mountain from behind the temple.
จากตรงนั้นคุณจะเห็นภูเขาทางด้านหลังมุ่งหน้าไปที่นั่นแล้วกัน
Head there.
โอเคไป โอ้โห แต่มันอยู่นะบอสอะ คือถ้าเล่นแบบดีๆอะแบบกงมีกันอะไรเงี้ยน่าจะมัน อะไรกัน โอเค
The hurricane! Run!
เฮ้ยหลบไป เกะกะ
Don't look back!
เฮอริเคนจะมาใน48วิ โอ้โหอะไรพวกนี้ก็ตามมาอีก เกะกะเว้ยหลบไป
Jump over the cliff.
กระโดดข้ามหน้าผาฮึบ เอาละ ไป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  อะไรอีกอะ ต้องโดดลงนี้เหรอ อีก27 วิ ทันปะเนี่ย ไปเร็ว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 
Can you see the mountain? We're almost there.
เฮ้ย
Don't give up now.
อึส โอเค เฮ้ย ไม่น่าใช่ทางนี้อ๋อต้องยิงตะขอไอเวน <laughs> นึกว่าต้องโดดไปข้างล่าง <laughs> ไปเอาใหม่เอาใหม่เอา ใหม่
Can you see the mountain? We're almost there. Don't give up now.
ไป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 ฮึบเฮ้ยซะ ยิงตะขอโอ้โหตะขอมันไกลจังวะ โอ้ยรอด
Shelley, what's the situation?
เฉลี่ยเป็นไรเปล่า ปลอดภัยค่ะแต่มีเรือตัวหลายลำกำลังมุ่งหน้าไปที่หลุมดำ
Toward the black hole.
We'll rethink the plan.
เดี๋ยวจะคิดแผนใหม่
Take a rest for now.
ตอนนี้ก็พักก่อน อย่าบอกว่าจบตรงนี้นะ กูโกรธนะ การปิดล้อมโอเค เขตเมืองไซอัน มา
Shelley, according to the sensors, the black hole is generating a stream of unstable particles.
จีแล้วข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลุม ดำกำลังจะปล่อยกระแส คลื่น ที่ไม่เสถียรออกมาคุณจะ ไม่สามารถ
You won't be able to use your exo unit or weapon.
ใช้ X Unit หรืออาวุธของคุณได้ฮะ
What do I do?
มี คำแนะนำไหม
Look around for something to protect yourself with.
มองดูรอบๆหาของป้องกันตัวเดี๋ยว ใช้ปืนไม่ได้ใช้มีดไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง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  หยิบมีด What the fuck เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันต้องใช้โหมด FPS ป่ะวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมว่าผมเปลี่ยนเป็นโหมด FPS ก่อนดีกว่า มันเหมือนต้องใช้โหมด FPS อะโอเคเป็นโหมด FPS ละ ผมว่าใช้โหมด FPS น่าจะ work กว่านะ เหมือนจะเป็นการลอบเร้นว่ะ กดคลิกซ้ายเพื่อลอบสังหาร นี่แน่ แค่มีอีโต้นี้ก็ฆ่ามึงได้แล้วเนี่ย
The satellites have confirmed several hostiles nearby.
กด C เคลื่อนไหวแล้วก็ซ่อนตัว ระดับการเตือนเดี๋ยว
Hide yourself in the rain to take them out. Remember, if you get spotted, it's all over.
อ๋อดาวเทียมยืนว่าแถวนั้นมีศัตรูโอเคเอากด C เพื่อหมอบเออ เฮ้ยโหอยู่ตรงนี้นี่หว่า เจ๊เอ๋สวัสดีจ้ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวน้ำอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า ได้วะได้วะได้อยู่เฮ้ยจริงๆเล่นโหมดไอ้ third person เนี่ยแม่งจะโกงมากเลยนะ มันจะโกงมากแต่ว่าอันนี้แหละ เจ๊ อะไรง่วงเหรอ ไงก็ตายซะหลับยาวๆไปเลยเพื่อน โอเคเรียบร้อย วิ่งได้ก็ไม่บอก โอเค
A patrolling enemy vehicle is closing in.
ยานลาดตระเวนของศัตรู กำลังใกล้เข้ามา
Hide in the shadows.
ซ่อนตัวหลังหินก่อน อยู่ไหนวะ
Don't get lit up.
นิ่งไว้นิ่งไว้ โอเค ไอ้
The enemy vehicle is gone.
โอเคไป แล้ว
Keep moving.
มันจะได้ยินเสียงเดินเราปะโอ้ได้ยินว่ะมันได้ยินมันได้ยินมันได้ยินแล้วยังไง โอเคเดี๋ยวรอให้นี่หมดก่อนมีอยู่ตรงนั้น2ตัว ยังไงวะ ทางนี้ล้าน ไอ้ทางนี้ตันนี่หว่าไปไม่ได้
Boss said to keep watch.
ว่านางก็สั่งให้เราเฝ้าอยู่ได้
Here.
ถ้านี่มีใครสักคน
I'll take over.
หมดกล่าวนานแล้วเดี๋ยวจัดการต่อเอง โอ้ยโคตรง่วงเลย
Sleepy.
ขอไปนอนก่อนนะโชคดีเพื่อน
Good luck.
นั่นแหละไปซะ นั่นแหละ เพื่อนมึงตายแล้วล่ะ ไม่ได้เจอเพื่อนแล้วจ้า ต่อไปก็มึง รับเลน รับเลน โอ้โหดูหนักกว่าเพื่อนเลย <laughs> โอเค
Shelia, go out through that field ahead of you.
อะไรอะ อะไรมีใคร ตามทุ่งหญ้าข้างหน้าคุณ โอเคผมว่ามันหลบได้
I'm getting hungry.
ว้าย มันไม่ยาวก็ไม่บอก
Seriously tired.
คนหนึ่งหันหลังคนหนึ่งหันหน้า
Home.
มี3ตัว ไอ้ตรงนั้นหันหลังไปละ เราตัวนี้ก่อนเราตัวนี้ก่อน สวัสดีจ้า กรับ โอเค
Stop.
ต่อไปตัวนี้ เงียบๆสับคอ สุดท้าย หันเปล่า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 หันไว้เฮ้ย แล้วยังไงหันแล้วยังไง ตายซะ หมดยัง ต้องไปทางนี้เหรอไปไงอ่ะ อ๋อทางนี้ มีปะ
Enemy vehicle closing in. Hide in the shadows of the brush to your right.
มาเยอะอย่างนั้น ตะเวน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่เหรอ หลบก่อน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 
Stay completely hidden. Don't let them spot you.
เออไม่เห็นหรอกเฮ้ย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 ชิบหายละ โอ้ย
Okay.
ไม่เห็นได้ไงวะ เฮ้ยชิบหายละ อะไรอ่ะ อ้าว มันเห็นเหรอ ถ้าเห็นก็บูแม่งไปเลยแล้วกันมา เฮ้ยบูมันกว่าว่ะ เฮ้ยบูโคตรมัน แม่งสับตายเลยอ่ะ โอ้โหโคตรโหด โอเค อ้าวทำไมโดดไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อ ทางไหน เอ้า
Got so cold all of a sudden.
ทำไมรู้สึกหนาวขึ้นมาเลยแฮะ
Start a bonfire.
อ้าวเดี๋ยวผมไปไงอ่ะ อ๋อต้องสไลด์ไปเหรอ
Can't believe boss's orders either.
มี3ตัวบูแม่งเลยไหม ลองบูไหม บูแม่งเลยดีกว่าเออ บูไม่ได้ <laughs> มันโดนยิงทีเดียวตาย <laughs> มันต้องรอบเลนนะครับ ไอเราก็นึกว่าบูได้ปะโถเอ้ย โอ๊ย
Got so cold all of a sudden.
อะไรวะ โดนอะไรวะ
Go get some wood. Start a bonfire.
อ๋อมันไม่ได้ให้สู้
Please no boss.
เดี๋ยวไปหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยมีตัวนึง ชิบหายแล้วมาหันมา ไม่เห็นใช่ไหมเจ๊ มาเข้ามาใกล้ๆ ถ้าตัวเดียวเสียบได้ เจ๊หวัดดีจ้า <laughs> ทีเดียวแขนขาดอ่ะโคตรเดือด เดี๋ยว อันนี้มันยุคไหนกันแน่วะเนี่ย โอเคไป ให้โดดทางนี้เหรอมีสัญลักษณ์บอกด้วย
Shelia, several hostiles confirmed on the second floor.
มีสู้หลายคนอยู่ชั้นบนสอง ชั้นบนสองอะไรชั้นสองเออ
Don't get
ว้าย
When's the next guy coming, anyway?
เฮ้ยมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ หันไปหันไปอ่ะ ยังไม่หันไปอีกเหรอ อาจารย์อี หันยัง หันดิ เออนั่นแหละ โอ้หันคู่ด้วยอย่างนี้สบาย ตายซะ โอเค
When's this rain gonna stop?
มีตัว เออ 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 เราปามีดได้ไหมเราไปเก็บ วิ่งไปเสียบ ตาย นี่เก็บมา วัตถุมงคล ลงล่าง
Director Chen, I've moved away from the enemy patrol area.
พอ เฉิน ออกจากพื้นที่ลาดตระเวนของศัตรูได้แล้วค่ะ
The next pulse wave is coming.
โอ้ยโอ้ยขึ้นโอ้ยโอ้ย โอ้ยการรบกวนระบบแม่เหล็กไฟฟ้า What the fuck กูมาเจอไอ้พวกนี้อีกแก
Shelia,
โอเคแต่เราใช้ปืนได้แล้วโอเค
okay?
I'm fine.
โอเคเดี๋ยว
My exo unit is functioning properly as well.
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็น
Good.
ABS
Be careful. We still don't know what General Wing is planning.
อะไรอะไร อะไรเอ๊ะทำไมยังคุยกับไอ้นี่ได้วะ ทำไมยังคุยกับหัวเฉินได้ ปกติมันพอมันเข้ามายุคนี้มันคุยไม่ได้ไม่ใช่เหรอเฮ้ยโอ้โหมีตัวธนูด้วย อะไรอะไรอะไร ตายไป เดี๋ยวอะไรวะ เอาดี ตายปะ ตายมึงก็ตายซะ โอ้โห3 นัด อันนี้เอ๊ะเดี๋ยว อยู่ไหน ปร โอ๊ยอะไรวะ ใครมาตอกหลังกู โอเค เก็บรับถูกวัตถุมงคลได้กี่อันแล้วเนี่ยวัตถุมงคลเนี่ยเหมือนจะได้เยอะแล้วนะ
I hope this is the right way.
ฮึบ
I have to figure out a way to go up.
ต้องหาทางขึ้นดูดิวัตถุมงคลมันแจกลายทางเลยอะ เดี๋ยวผมได้มากี่อันแล้วเนี่ย เนี่ย7 อันแล้วเนี่ย light blade อาวุธ เดี๋ยวนะ ผมว่า อันนี้อะไรปืนพกเหรออ๋อยังไม่มีปืนพกก็ดิ มี snipe ด้วยเหรอ โอเคคือมันมีปืนพกกับ snipe ที่เรายังเก็บไม่ได้นะครับ เอาอันนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ อันนี้คืออะไรนะ อันนี้ปัดขึ้นบนอันนี้คือ light blade หมดเลย ผมว่าผมเอา EMP ดีกว่า เราใช้ EMP บ้างเอาให้เต็มไปเลย EMP โอเค แล้วไงต่อวะ ทางนี้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ ต้องทางนี้ โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ก่อนโอเค เปลี่ยนเป็น third person เรียบร้อย เก็บมา แล้วก็โดดฮึส อ้าวเดี๋ยว แล้ว ผมไปเก็บมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เอ้า <laughs> อยู่ๆก็เก็บปืนพกมาเฉยเลยอ้าวทำไมมันถึงนั่งเองวะพอกดคลิกขวาแล้วมันนั่งอะทุกคน ทำไมอะ อะไรวะ ขวามันเล็งแล้วมันก็นั่ง ดูดิ เอ้างง จะใครกันรอบเนี้ย ใครล่ะครับเนี่ย มาดิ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 ทำไมกูโอ๊ยโอ้โหมึงปาอย่างนี้เลยเหรอมันเอาไว้ทุ่มเดี๋ยวมันเอาไว้ตีไม่ได้เหรอ เดี๋ยวมาดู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 โอ้ย ไหนขอลองปืนพกหน่อยดิมันมีอะไรดีวะ เฮ้ยเดี๋ยว ปืนพกอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้โหมึงแรงจังอะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมึงเก่งกว่าไอ้บอสนั่นอีกนะ แล้วทำไมมันต้องนั่งตลอดเวลาด้วยว่างง โอ้ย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 มันไม่ได้มีไว้ปลาเพื่อน ปืนอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มันไม่ใช่ปืนพกเหรอ เดี๋ยว อ๋อคือมันยังใช้ไอ้สูตรไม่ได้ เนี่ยผมใช้อะไรไม่ได้เลยเอ้าก็ใช้ได้นี่ ก็ใช้ได้นี่หว่า อ๋อแต่มันนั่งอยู่มันเลยใช้ไม่ได้โอ้ยทำไมมันต้องนั่งตลอดด้วยวะ เอ้ยเจ้า หายแล้วปะโถเมื่อกี้มันบั๊กอะไรวะ คือพอมันนั่งแล้วผมสไลด์ไม่ได้ไงไม่ใช่หรอก เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง กระสุนเอากระสุนพิเศษไม่มีเหรอ เดี๋ยว ใจเย็นพี่ชาย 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 ใจเย็นพี่ชายใจเย็น เอ้ยไม่เกี่ยวเว้ย เออ อยู่ไหน ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงโอ้โห โอ้เดี๋ยว อ้าวแล้วไอ้ตัวนั้นไปไหนแล้วอ่ะ เอาตายไปแล้วเหรอ อ้าว <laughs> เอาตายง่ายจังอ่ะ โอเค เนี่ยได้แล้ว โถ่ อ้าวอ๋อโอเคบังคับได้ละ โอ้ที่ไหนวะเนี่ย
Eat a grenade!
อะไรโอ้ยโอ้ยอ้าว โอ้เดี๋ยว แม่งเดินมาปา grenade อย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย มีตัวโล่ ชิบหายแล้วตัวโล่ งั้นก็ ตัวโล่อ้าวต่อยไม่โดน เฮ้ยโล่มึงหนาเกินไปแล้ว โล่มึงหนาเกินไปแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราพุ่งมาเยอะด้วย โอเคแต่ตัวโล่มันเป็นตัวตีใกล้นะครับไม่เป็นไร เอาตัวนี้ก่อนเอาพวกนี้ก่อน โอเค โอ้โหแม่งกันได้หมดเลยว่ะ โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลย เอาลอยเฮ้ยโล่แตก โหโล่ถึกมาก ดูดิทำอะไรไม่ได้เลย ก็จะต่อยทีก็ครึ่งหลอดแล้วนะ กดไอปลดล็อก skill ใหม่เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย โล่แตก โล่แตกก็ตายซะ มันบอกไอปลดล็อก skill ใหม่อะไรอะ อะไรอะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแล้วไอ้ wake punch คืออะไรอะกระโดดแล้วต่อยอ๋อ ฮึบ อ๋อโอเคน่าจะใช้ง่ายกว่า จบ มีปะ อู้มีอีกมีอีก ตายปะ เก็บปะ ฮะ อะไรแล้ว ไม่ใช่ผ่านละ โอ้ยโอ้โห ไม่แกโอ้ย มา เออ เออ แต่ที่ดูว่าเกาะมึงอะหนาเกินไปแล้ว หนาเกินไปแล้ว โอ้ย เคลียร์ตัวเสือก่อน ฮึบฮึบฮึบ เออ ยังไงวะฮะ ยังไงวะฮะ เออ หมดยังโอ้ เคลียร์พวกโลจ็อก หมดยัง เก็บกระสุนไฟมาก่อนของดี อันนี้อะไรอ่ะ ของปืนพกฮะมีลูกเดียวเองเหรอ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ผมมี3ลูกโอเค เฮ้ยมันปรางแกเนต โอ้ย อุ้ยอะไรวะ
Director Chen, I'm under heavy attack. I can't proceed.
โอ้ยไปต่อไม่ ได้ค่ะ
According to satellite data, there's a hall to your right.
ข้อมูลจากดาวเทียม
Get in there.
มีห้องโถงอยู่ทางขวาโอเค ข้อมูลจากดาวเทียมมีห้องโถงอยู่ทางขวาโอเค <laughs> กูคนเดียวเนี่ยมึงอะไรกันเนี่ยโอ้ย กูไปแล้วจ้า อุ้ย อ้าว
I should be safe for now.
โอ้ตอนนี้เนี่ยปลอดภัยแล้ว โอเค โอ้โคตรเดือด <laughs> โอเคครับทุกคนก็ขอจบ part 2ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันผมคิดว่าเกมนี้มันไม่ได้ยาวมากนะไปดูมาแล้วเกมนี้มันประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เผลอๆอีกประมาณ part 2 part ก็น่าจะจบแล้วนะครับโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ผมหมีกี้ลาทุกคนไปก่อนครับบ๊ายบาย